สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้พบกับรายการรู้ไว้ใช่ว่า เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องวันรณรงค์ตรวจ HIV หรือวัน VCT Day กันนะครับ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรติดตามชมได้เลยครับ
เนื่องด้วยวันที่ 1 กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันรณรงค์ตรวจ HIV หรือวัน VCT Day จัดกิจกรรมรณรงค์ต่อเนื่องตลอดเดือนกรกฎาคม เพื่อเป็นเดือนแห่งการสร้างความตระหนักในทุกกลุ่มประชากร ให้เห็นถึงความสำคัญของการทราบสถานะการติดเชื้อ HIV ของตนเอง โดยโรงพยาบาลทุกแห่งในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข พร้อมให้บริการตรวจเลือด และแจ้งผลตรวจภายในวันที่ไปรับบริการ ข้อดีของการตรวจ HIV คือ ถ้าพบเชื้อก็จะรักษาได้ไว ไม่ต้องรอให้ป่วยหรือมีอาการ ป้องกันคนที่คุณรักให้ห่างไกลจากโรค HIV ได้ ถ้าไม่พบเชื้อก็จะป้องกันตัวเองให้ปลอดภัยจากเชื้อได้ตลอดไป หากตรวจแล้วติด HIV รักษาได้ด้วยยาต้านไวรัส และมีสุขภาพแข็งแรงต่อไปได้ โดยการตรวจนั้น สามารถนำบัตรประชาชนเป็นหลักฐาน แจ้งความประสงค์แก่เจ้าหน้าที่ ตรวจหาการติดเชื้อ HIV ฟรี ทุกสิทธิ์การรักษา รู้เร็วตรวจฟรี รักษาฟรี ต่ำกว่า 18 ปี ตรวจได้ไม่ต้องขอผู้ปกครอง สิทธิ์ของคนไทย ตรวจฟรีได้ปีละ 2 ครั้งนะครับ
ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรคอยติดตามชมนะครับ วันนี้สวัสดีครับ